สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะใน
บเรา ในรายการ
droidsans Weekly แบบนี้ชื่อแบบนี้แปลว่าต้องมาทุกๆ
เดือน
สัปดาห์ weekly weekly พี่กิม weekly
อ่ะแล้วคุณเป็นใครอยู่มาโผล่ในรายการนี้ได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ เก่งกวิศราปัทมสูตรนะคะ สวัสดีค่ะ เก่งกวิศราปัทมสูตรนะคะ ฝากตัวเองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะก็จะเป็นพิธีกรประจำที่นี่ค่ะ
อือหือ
คนนี้ก็ทิ้งไป ล้อเล่น
ใจเย็นก็ตามสัญญานะครับผมว่าในที่สุด droidsans ของเราก็มีทีมมดเป็นผู้หญิงแล้วนะครับ
อ่ะ ในที่สุด
ในที่สุด
อ๋อ หนูเป็นผู้หญิงเหรอคะพี่ หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตื่นเต้นมากเลยอะ
โอเคเข้าเข้าช่วงเลยดีกว่าครับผม
อ่ะช่วงแรกช่วงแรกของเรานะคะกับ Droid Update อ่า Droid Sub Droid Sub เล่าข่าวเมาส์กันก่อนอ่ะช่วงสัปดาห์ที่เกิดขึ้นมาข่าวเยอะมากๆจริงๆ
ดอยแซ บ ดอยแซบของการอัปเดตข่าว
เอาข่าวดีก่อนนะ
อืม
เริ่มต้นรายการต้องมีความสิริมงคล
ใช่
ข่าวแรกเลยนะคะ
ข่าวอะไร
ตอนนี้เนี่ยคนที่ใช้ Android ขยายกลุ่มเยอะมากๆ เชื่อไหมว่าต่อวันเนี่ยคนใช้ Android เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะสามแสนห้า
อืม สามแสนห้า
สามแสนห้า
โอ้โหจากตอนแรกต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้ก็คือเพิ่งอัปเดตไปเป็นสองแสนสามแสน
อืมสามแสนห้า
วันนี้เอาอีกแล้วสามแสนห้า
พรุ่งนี้เป็นสี่แสนละ
ยังอ่ะแล้วเป็นข่าวที่สอง
อ่ะค่ะข่าวที่สองของเราคือเป็นเรื่องของ บี บี เอ็ม หลายๆคนสงสัยเอ้า บี บี เอ็ม เกี่ยวอะไรกับ Android มันเกี่ยวอะไรกับ
อืม
droidsans จริงๆมันเกี่ยวมากๆเลย
ดอยแซ่บ
เพราะว่า บี บี เอ็ม ตอนนี้เขาบอกว่าเอ้ยไหนๆทำใน บี บี อย่างเดียวมันก็ดูจะไม่แพร่หลายนะงั้นทำหลายแพลตฟอร์มเลยละกัน
อืม ใช่ครับผมก็คือ
iOS
ใช่ไหม
Android ทำหมด
เป็นข่าวลืออยู่นะคนยังวิจารณ์วิจารณ์กันอยู่เลยว่าเฮ้ยมันจะทำลง
จริง
Android ทำไมในเมื่อจริงๆแล้วมันเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของทาง อาร์ เอ็ม เขาเลย
ใช่และอีกอย่างถ้าเกิดสมมติว่าริมทำ
อืม
แล้วพี่คะ curve อย่างเงี้ยเครื่องด้อยด้อยด้อยมากขนาดเดียวมันจะขายกับอะไรเนอะออกปะพอมันดึงไอ้นี่ออกไป
ชวบ
จะขายอะไรคะพี่ถามหน่อยหนูอันนี้นี่หนูอยากรู้
ก็ก็ยังมี บี บี Service อย่างอื่นอย่างเช่นพวกประมาณเมลเมลทั้งหลายเป็น Push Mail
อะไร อ่ะ Android ทำได้ไหม
ได้
iPhone ทำได้ไหม
ได้
แล้วจอ บี บี ทำไมข่าวต่อมาของเรานะคะเป็นข่าวดีที่มี
ข้อที่ต่อไป
Nintendo หกสิบสี่ Emulator
โอ้โหในที่สุดมาแล้ว
ในที่สุดลง Android แล้วนะคะ
ใช่ครับผมก็ก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะเคยได้เล่นกันแล้วนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามีให้ดูภาพไปค่ะ
โอ้โห
ทำไมต้องเอามือก้มลงไปคลิกแล้วรายการเราไฮเทคขนาดนั้นเลยเหรอ
มอง สุดๆครับผม
น้องนึกว่าดีดนิ้วปุ๊บสั่งให้พี่กิมไปคลิก
อ่ะถูกต้อง
อ่ะ
มันมาแป๊บเดียวมันเอาละ
ข่าวนี้เป็นยังไง
Emulator ก็คือต้องบอกว่าจริงๆจริงๆงานนี้เนี่ยก่อนหน้านี้จริงๆเขาก็มีอยู่แล้วเครื่อง
เล่าเล่าเล่าอ่ะ
Famicom Game Boy เครื่องเครื่อง Super Famicom บ้างพอมาวันนี้
อ่ะ เพลบ้างเยอะ ตึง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 ข่าวดีไปแล้วสามข่าวเอาข่าว
Nintendo หกสิบสี่ครับผม
อ้างไหมคะน้องเซ็นเซอร์ตัวเองได้ด้วยนะเออมีระบบ
ต้องบอกว่าคือถ้าเกิดว่าเราจะชมแต่ Android อย่างเดียวเนี่ยมันก็ผิดวิสัย droidsans เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถึงเวลากัดกัดกัด Android เขาสักนิดหนึ่ง
จริงๆมันไม่มีอะไรดีหมดหรอกเหรียญมันมีสองด้านเลยใช่ไหมคะมาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้างดีกว่านะคะเริ่มข่าวแรกกันที่ Gmail ดีกว่า
ด้านแรก อดีตนิ้วมาเร็ว พระเจ้าจอร์จมันสุดยอดมากเลย
โอ้ ไฮเทคอะสั่งงานด้วยเสียงอะหมายถึงพี่กิมมาโดนสั่งงานด้วยเสียง อ่ะ Gmail ตอนนี้เขาบอกว่ามีปัญหาเกิดบั๊กค่ะ
อ่ะ เป็นไง
แล้วมันทำให้ข้อมูล Data ของ User หาย
หายเลย
หายเยอะมาก คนที่โดนไปนะคะ สามหมื่นหกพัน User
โอ้โห น้อย
นี้เนี่ยเขาก็กำลัง restore กันอยู่อะก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าก็คงเร็วๆนี้ ถ้าเกิดใครที่หายไปก็เชิญไปวีไปวีนไปโวยวายได้
ก็ อ่าฮะ จริง ๆ แล้วตัวนี้เนี่ย มันเป็นแค่หลักศูนย์จุดนิด ๆ ของเอ่อคนใช้ user Gmail
แล้วพี่คิดดูดิถ้าพี่เป็นหนึ่งในสามหมื่นหกนะ
โอ้โห ดราม่าครับ
ดราม่าคราวนี้แหละกระจาย
อืม จอยกระจาย
โอ๊ยไม่จริงๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้ก่อนตอนที่เราคิดชื่อรายการกัน พี่กิมคิดออกมาชื่อหนึ่ง
ทำไม จอยกระจาย จอยกระจาย
เก่งมาเสร็จปุ๊บพี่กิมรายการนี้ชื่ออะไรอะ
จอยกระจาย
อย่าเลยเปลี่ยนเถอะ จริงรับไม่ได้อะไปเรื่อง Gmail กันแล้ว Google ก็ยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะ Google เขาออกมาแบนเป็น ยี่สิบเอ็ด แอปพลิเคชัน
อือหือ
อ่ะ เป็น ยี่สิบเอ็ดแอปพลิเคชัน
เพจเคลคุณน้อง
ผิดคิว ไม่ไม่เรื่องนี้ก่อนอ่ะเป็นโทรจันที่เขาเจอ ยี่สิบเอ็ด แอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะ ออกมาประกาศชื่อกันเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
หลาย ๆ คนถ้าเกิดใครโหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้ไปก็อย่าลืม hard reset ซะนะคะ Google เขาก็บอกว่าออกมาประกาศแล้ว
ประกาศแล้วแล้วก็ถอดออกจากในส่วนของ Market ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เรียบร้อย
เราก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้ว
ว่า
hard reset ก็ไม่หายนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าในส่วนของไวรัสตัวนี้ที่มันเข้าไปเจาะเนี่ยมันเจาะถึงระดับแอดมินเลย
อ้าว อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้จริงๆมีอยู่แค่อย่างเดียวคือคุณต้องไปแฟด
เสียละ เอาไปทับกระดาษ
ยัง
อย่าง
ไป flash ROM ใหม่เฉยๆก็พอ
อ๋อบางอันมันจะขโมยข้อมูลจากเครื่องเราไปด้วยใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
แอบส่งข้อมูลเราให้คนอื่น
ใช่
แปลว่ามีคนอยากรู้ข้อมูลชีวิตเราอะไรเงี้ยเหรอ อ่ะ แต่ว่าก็สมควรปะล่ะ เนี่ยแอปแต่ละแอปอะไรอะอะไรนะ Screaming Sexy Japanese Girl อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห มีอะไรอีก
ใช่ไหมน้องเห็นในเครื่องพี่อะ
เฮ้ย อย่าไปบอกคนที่ แม่
อ่ะข่าวต่อไปดีกว่านะคะ ยังอยู่ที่ Google
ยังอยู่ที่ Google ยังโดน
นะคะก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนักหนา ถือว่าเป็นสัปดาห์ชงเลยก็ว่าได้ให้ไปวัดเล่งเนยี่นะคะ
อืม
อันนี้เขาบอกว่ามีกลุ่มค่ะ ชื่อ Android Developer Union
อ่ะ
สร้างทั้งเว็บทั้งบล็อกเลยนะ ออกมากดดัน Google เพราะอะไร เพราะว่า Google เนี่ย อยู่ดีๆ ก็เอาแอปของเขาออกโดยไม่บอกไม่กล่าวเออ
เราก็ยังมีโวยวายขึ้นมาอีกต่างหากว่ามึงเอาตังค์ไปแล้วเนี่ยต้องแบบว่าคือฉันพัฒนาเออเอาตังค์ไปตั้งหนึ่งหมื่นสี่พันเหรียญเสร็จปั๊บคุณไม่ได้ช่วยในการโปรโมทคุณไม่ได้ช่วยอะไรที่ทำให้แอปของเขาเนี่ยมันเจริญขึ้นในใน
เออ ไม่เห็นทำอะไรเลยอะ เออ อืม
market เลย
เออเขาอยากได้ market ที่ดีกว่านี้
ใช่
ก็เลยออกมาประท้วงกันทำเว็บทำบล็อกเรียบร้อย เดี๋ยวก็ลองดูว่า Google จะตอบสนองยังไง
ใช่ เพราะต้องบอกว่าจริงๆ ตัวนี้มันเป็นประเด็นหลักๆ เหมือนกันนะ ที่คนเขาบ่นเหมือนกันว่า
ค่ะ
Android Market เนี่ยมันค่อนข้างแย่กว่า
อืม
App Store ของทาง Apple พอสมควรเนาะ
อ่ะ จริง อันนี้ยอมรับ อ่ะ แต่มีอีกหนึ่งข่าวค่ะ ข่าวนี้เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ นะคะ กับ iPad สอง งานเปิดตัวที่ Stop Jeep
สตีฟ จ็อบส์
แม่นึกว่าจะไม่แก้ให้ เขาออกมาพูดเลยโจมตี Android ค่ะพี่กิมค่ะ เดี๋ยวบอกน้องหน่อยว่าสิ่งที่น้องพูดต่อไปนี้จริงหรือไม่ ราคาอันนี้เทียบกับซูมนะ ราคาก็ออกมาแพงกว่าเขา
โอ้โห
ยังก๊อปหน้าตาเขามาหนักก็หนักกว่าแบตก็ไม่ได้สิบชั่วโมง นอกจากนี้ที่สำคัญ มันมีแค่ร้อยแอปพลิเคชันเท่านั้น
เออแต่จริงๆตอนพูดอย่างนี้มาเนี่ยต้องบอกได้เลยเขาเนี่ยพูดถูกต้องเลยว่ะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้าง อัปเดตข่าวสารกันไปแล้ว อย่างที่พี่กิมบอกนะคะ ว่าตอนนี้เริ่มจะครั่นเนื้อครั่นตัว ถ้าพี่ชายไม่สบายใจเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเปลี่ยนช่วงให้ก็ได้
เปลี่ยนเถอะ
ตามใจขนาดนี้เพิ่มเงินเดือนปะล่ะ
มีด้วยเหรอ
แรกเอาล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงถัดมานะคะ จะเป็นช่วงที่เก่ง proudly present มาก เป็นคนคิดชื่อช่วงนี้เองเหมาะกับรายการ ไอ ที Android มาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือพี่ราบสื่อสารค่ะ
อ่ะสวัสดีคร
สวัสดีครัับก็
บ มาพบกับราบสื่อสาร
พี่นักสื่อสารนะครับก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการตอบคำถาม
อ่า เป็น ใช่ก็มีตอบจดหมายจากทางบ้านนะฮะ
ใช่ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจที่ในฟอรัมนะผมเราก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกัน
ใช่
ก็เริ่มจากวันนี้เอาเป็นในส่วนของใน Facebook
นี่มีคนมาถามกันมันมาเลยนะฮะ
คำถามแรกเลยก็คือถามว่ามอดหญิงนี้เนี่ยท่านได้แต่ใดมา
อ่ามดหญิงมดเก่ง
เพิ่งมาจัดรายการกับเราก็เทปนี้นั่นเองนะครับผม
ครับ นะฮะ ก็บอกเลยว่าต้องคุณกิมแล้วล่ะจุดนี้
อ๋อโอเคจริงๆก็คือต้องบอกว่าจริงๆได้ไปร่วมงานกับทางคุณ จี เจ เก่งเขาเป็น จี เจ อยู่ที่ช่องของ G Square นะครับผมก็เลยเห็นว่ามีความเกรียน
วิธีการคัดของเราก็คือความสามารถเอาไหม
ก็ไม่เอานะ
อ่าหน้าตาเอาไหม
ไม่จำเป็นนะ
เราเกรียนล่ะ
โอ้โหนี่จำเป็นมากๆที่สุดเลยครับอ่ะคำถามที่สองเป็นอะไรครับผม
อ่ามีคนถามมาทาง Facebook นะฮะ WhatsApp เสียตังค์ไหม
โอ้โหอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านเรื่องหลงป่ามาเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่ามันเสียตังค์นะครับผม
อ่า แต่จริงมันเป็นประเด็นว่ามันมีบางแพลตฟอร์มเสีย บางแพลตฟอร์มไม่เสีย
อืม ใช่
สำหรับ Android เขาจะหาทางเก็บเงินไม่ได้นะครับ ก็คือไม่เสียนะครับตัวนี้
ตอนนี้ไม่เสียไม่เสีย
ตอนก็คือสิ่งที่เสียอย่างเดียวคือเสียค่า Airtime พี
ใช
พี อาร์เอส
่
แต่ไม่มีเสียค่าการใช้บริการ
เออ
WhatsApp แน่นอน
ไม่มีครับไม่มีคำถามต่อไป
มีงบ หนึ่งหมื่น บาท อยากได้ Android ตัวไหนดีครับพี่ ซึ่งตัวนี้เอ่อทางเราแนะนำว่าให้ซื้อตัวที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะ ก็จะได้ตามที่น้องต้องการพอดีนะครับ
ถ้าเกิดว่าซื้อตัว ห้าพัน ก็ได้สองตัวเลยนะครับผม
ครับผมซึ่งถ้าเกิดน้องซื้อตัวที่เกินหมื่นเนี่ย มีงบ หนึ่งหมื่น บาทก็จะซื้อไม่ได้นะครับ คำถามต่อไปเลยแล้วกันฮะ คำถามสุดท้ายละ อ่า ก็คือบอกว่า
บอกว่าอะไรดี
หนูชื่นชอบเว็บพี่มากเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห เริ่มเริ่มเริ่มสงสัยละ อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ยังไงต่อ
หรือจะตีข้ามเพศ อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็ถามว่าอยากรู้ว่าพี่ๆมีแฟนกันหรือยังคะ
โอ้โห
อ่า ตอบว่าอะไรดี ก็ ก็คงบอกนั่นแหละว่าจริงๆแล้วก็มีเพื่อนสนิทกันบ้างนะฮะก็
อ่าใช่
ยัง ยังไม่อยากบอกเป็นแฟน ก็มีอาจจะดูๆกันบ้างอยู่
ครับผมก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดคำถามกันไปเท่านี้ก่อนนะครับผมก็สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครที่จะอยากรู้ข้อมูลตรงส่วนไหนอะไรอย่างไรเนี่ยก็ถามกันเข้ามา
ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฟอรัม Facebook Twitter ฮะ
อืม
อะไรก็ตามที่ส่งมาหาเราได้เนี่ย เม้นหรือนิดนึงว่า พิราบสื่อสารนะฮะ
ใช่ครับผม
แน่นอนแล้วเราก็จะมาตอบในรายการให้แน่นอน
ยังไงบ้างคะพี่ราบสื่อสาร
โอ้โหเด็ดแหลมก็มีสาระอีกแล้ว
มากเลยนะคะอ่ะแต่ว่าช่วงถัดมาของเราค่ะรับรองมีสาระแน่นอนแถมหน้าตาดีเหมือนน้องด้วย
โอ้โห
ช่วงนี้คือช่วงอะไรคะ
มั่นใจอีกแล้ว Star Party นะครับผม
ไปเลย
ไปชมกัน
ครับ
ค่ะ
ต่อ
พบกับช่วง Star Party นะฮะ เทปนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะฮะแขกรับเชิญวันนี้นัดตัวยากมากๆนะฮะเขาเป็นผู้ที่คลุกคลีกับ Android มากว่า สี่สิบ ปี อาจจะสงสัยกันพวกเราใช้กันมา สองถึงสาม ปี แต่คนนี้ต้องบอกว่าเขาล้ำมากๆฮะใช้มากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ก็ขอเชิญเลยนะครับสำหรับคุณ เอาสวัสดีครับคุณโนบิตะคร
สัวัสดีครับ
บ ขอถามก่อนแล้วกันคำถามแรกตั้งแต่พ่อตายไปเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างฮะ
โอ้โหแรงพ่อตายผมก็เปลี่ยนสตูดิโอครับ
อ๋อแล้วเปลี่ยนสตูดิโอไปชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างฮะ
โอ้ช่วงนี้ก็เข้าฉากกับคิสุกะบ่อยมากครับโดยเฉพาะ
ฉากเป็นยังไงฮะฉาก
โอ้ยฉากอาบน้ำนี่บ่อยมากเลยครับ
ข้ามไปแล้วกันนะฮะ ในฐานะที่คุณคลุกคลีกับ Android มากว่า สี่สิบ ปีเนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่า Android คุณทำอะไรได้บ้างฮะ
โอ้ Android ผมเนี่ยบินได้อะ
บินได้ฮะ
ย้อนเวลาก็ได้
ย้อนเวลาก็ได้เหรอโอ้โห
โอ้อยากไปไหนก็ไปได้
อยากรู้ว่า ฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมากับ เอ่อตัวเครื่องหรือว่าต้องโหลดเพิ่มฮะ
ส่วนมากก็ไม่ได้โหลดครับมันมาอยู่แล้วส่วนมากก็ล้วงเอาอ่ะ
ลวงเอาดูจากฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างต่างจากที่ตัวผมเคยใช้พอสมควรนะฮะอยากรู้ว่า Android คุณเนี่ยเวอร์ชันอะไรเหรอฮะ
อ๋อ Android ผมใช่ไหม เวอร์ชันเอ่อโด
โดโดนัทเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับโดรายากิครับคือเผอิญว่า Android ผมกินโดรายากิไม่ได้กิน Apple นะ
เราอยากรู้ว่าตอนเวลาคุณเรียกใช้ Android เนี่ยคุณใช้งานยังไงฮะ
อ๋อก็ส่วนมากก็มี voice command ไม่ก็โทรโทรหาเอาครับ
ฮะ Android คุณโทรศัพท์ใช้ด้วยเหรอฮะ
อ๋อครับก็ผมก็โทรเข้าไป iPhone เขาอะครับ
Android คุณใช้ iPhone เหรอฮะ
เนี่ยครับผม
แล้วเวลาติดต่อกันก็คือ
FaceTime บ้างบางทีครับ
มี FaceTime ด้วยเหรอฮะ
อ๋อแน่นอน
เอ่อ สุดท้ายเลยสุดท้ายอยากจะให้ฝากเอ่อบอกอะไรกับคนที่ใช้ Android ทุกวันนี้นิดนึงฮะ
อ๋อก็ผมก็ใช้ Android มา สี่สิบ ปีแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากได้ iPad สองอะครับ
ถ้างั้นเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
อ้าว
อ่าละค่ะเป็นยังไงบ้างคะไปเจอคนหน้าตาดีกันมาแล้วนะคะก็มาเจอคนหน้าตาบ้างนะคะอ่าแต่ว่าตอนนี้เวลาของเราต้องบอกว่าสาระเยอะแล้ว
อืม มากๆก็
มากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกอาทิตย์หน้ามาใช่ไหม
ใช่ก็ต้องบอกว่ามาเต็มอิ่มใช่
weekly ใช่ไหมคะ weekly weekly ค่ะ
weekly เป็นรายสัปดาห์นะครับผมก็ต้องบอกว่าเหมือนว่าเต็มอิ่มกับสาระทั้งดีและไม่ดีกันต่อ
ดีสิ droidsans Weekly นะคะที่หน้ามาเจอกันแน่นอนนะคะกับพี่กิมแล้วก็น้องเก่งนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
เอาดีใช่ไหม ครับผม สวัสดีครับ